อลังการงานบอสสาว แมท ภีรนีย์ ธุรกิจใหม่ลุยตรวจงานเอง โมเมนต์น่ารักสามีเป็นกำลังใจ นางเอกสาวเจ้าสาวป้ายแดง แมท ภีรนีย์ หลังจากแต่งงานกับสามีสุดที่รัก เฟม ภีมเดช ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังแต่งงานเนี่ยยังไม่ได้เห็นภาพหวานกับการไปฮันนีมูนของทั้งคู่เลย แต่ได้เห็นภาพของสามีภรรยาคนดังต่างเดินหน้าเปิดธุรกิจของตัวเอง ก่อนหน้านี้ฝั่งสามีเฟม ภีมเดชนั้นก็ได้เปิดร้านอาหารสุดหรูไปหมาดๆ มาถึงฝั่งของสาวแมท ภีรนีย์ภรรยาคนสวยกันบ้าง นอกจากจะมีธุรกิจร้านนวดให้บริการแบบครบวงจรแล้วล่าสุดบอสสาวคนสวยนั้นก็ได้ลงภาพของร้านที่กำลังเป็นรูปเป็นร่าง และเธอนั้นก็เป็นคนลงมาดูควบคุมด้วยตัวเอง โดยมีเฟมสามีสุดที่รักเป็นกำลังใจช่วยคิดและช่วย support ทุกขั้นตอน ซึ่งแมทสาวอารมณ์ดีก็ได้เขียนแคปชั่นแบบฮาๆเอาไว้ว่า พบกับร้านใหม่ไม่เร็วๆนี้ แฮชแท็กวัยรุ่นสร้างตัวหรือสร้างหนี้แม่ขอตั้งหน่อย เรียกว่าฮอตตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดทำการเลยจริงๆค่ะ เพราะแฟนๆเนี่ยแห่ถามกันสนั่น IG แล้ว ตอนนี้งานก็ปัง ความรักก็ปัง ยังไงก็ร่วมยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ